ต้องดูน้าเขานะ
เขาเสกตัวอะไรออกมา
น้าเขาจะเอานกออกมาเหรอ เก่งปะล่ะ เอาแล้ว เฮ้ย ป้องดูนกดิ เฮ้ย ป้อง
เขาไม่หัก
อ๋อ เฮ้ย ฮะ เขาทำอะไร เอาแล้ว เฮ้ย ตบมืออีกแล้ว ตบมืออีก ตบมืออีก ตบมืออีกแล้ว เฮ้ย เขาทำได้ไงอะป้อง อะ เขาเรียกอะไรอะลูก เขาเรียกอะไร
เขาเรียกนกที่เมื่อกี้แม่บอกแล้วเรียกนก
เหรอ แม่ก็เดาเอาอะลูก
เขาจับนก
ใช่เปล่า
ใช่ เห็นไหมคะ ดูแล้ว
เฮ้ย ดูดิดิ เฮ้ย ใช่นกอ่ะ โอ้ สุดยอดอะ เออ ตบมือ เขาจะเรียกอีกไหมอะป้อง ป้อง เขาจะเรียกอีกไหม
ไม่
ไม่เรียกอะ เรียกตัวเดียวเหรอ เฮ้ย เฮ้ย กี่ตัวแล้วอะ กี่ตัวแล้ว กี่ตัวแล้วเมื่อกี้ นก
ยาวแม่
นกกี่ตัวแล้วอะ นกอะ
สองตัว
โอ้โห มาสองตัวเลย
เอ้ย ช้างอะ
กำลังมา ช้างกำลังมา
ช้างผูกพันอยู่มีเอกราชด้วยความเป็นไทยแก่ตนมาจนถึง เป็นการกล่าวถึงช้างว่าเป็นสัตว์ที่มีส่วนร่วมในการสงครามมาแต่สมัยโบราณ
เห็นไหม ช้างไปแต่งตัวมา เห็นช้างไปแต่งตัวปะ
แล้วก็กันไปป่ะ
และช้างเผือกยังเป็นสัตว์มงคล
นี่คือช้างไทย
ที่สร้างเสริมพระบารมีและพระบุญญานุภาพขององค์พระมหากษัตริย์ไทย จนพระมหากษัตริย์บางพระองค์ทรงได้รับพระสมญานามว่าพระเจ้า คนไทยยกย่องให้ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติ คนไทยเคยใช้ธงช้างเป็นธงชาติอย่างลึกซึ้ง เช่นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ชาวตะวันตกรู้จักพระนามดี การคล้องช้างเป็นงานที่โลกต่ออันตรายอย่างยิ่ง
ป้องคิดว่ามีอีกไหม
ต้องใช้ทั้งความคิด
นี่ไง
วิธีการ ฝีมือ เครื่องมือ
ด้วย ออกมาอีก
และมีกระบวนการที่เคร่งครัดมากมายที่ปรากฏไว้ทั้งในตำราหลวงและตำราพระ
ไม่เห็นเหรอ
จังหวัดสุรินทร์ ที่บรรพบุรุษอพยพมาจากเมืองอัตตปือแสนแปด แคว้นจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว กดป้อนเข้าพเนียด ที่สร้างเตรียมไว้ แน่นอน ในทั้งสองวิธีการนี้ การคล้องช้างตั้งแต่ จะเริ่มขึ้นเป็นปรากฏการณ์วิเศษสุดที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายจะไม่เคยพบเห็นการคล้องช้างทั้งสองวิธี นอกจากที่นี่เท่านั้น ทำให้ช้างเป็นสัตว์ที่มีหน้าที่ มีการงานที่มุ่งมั่น หลักสูตรการเรียนรู้ที่ช้างมีความสามารถและชัดเจน
เขาจะทำอะไรเนี่ย ป้องว่าเขาจะทำอะไร ฮะ
บอล
เตะบอล โอ้ เบอร์ไหนของป้องเบอร์ไหน
9
โอเค ของแม่เบอร์ 18 นี่ นี่ของแม่อยู่นี่ เฮ้ย เกือบแล้ว อุ้ย เบอร์ 9 มาแล้วป้อง นี่ เข้ามาแล้ว
แล้วป้องชนะเหรอ
ใช่
แม่แพ้
เออ เออ ดีใจด้วยดิ ดีใจด้วย เย้ โอ้ แรงมาก เอาแล้ว เบอร์ 10 มาแล้ว เย้ อุ๊ย เย้
โอ้ย ลูกบอลที่มัน ลูกบอลที่เหมือนรถล้าเนี่ย
เบอร์ 9 เก่งวะ เบอร์ 9 เก่งไหม
เก่ง
ที่ไม่ได้นำ
ไม่แพ้ ไม่เตะบอลไม่แพ้
Remain in your seats and take care of children. Thank you. ท่านที่มีพระคุณทุกท่านโปรดทราบค่ะ การแสดงในฉากต่อไปจะมีการใช้วัตถุระเบิดประกอบการแสดง กรุณานั่งประจำที่ และโปรดระวังบุตรหลานของท่านตกใจกับเสียงระเบิด
แม่ก็ตกใจเองอะลูก ใช่ เออ อุ้ย เออ
ได้ไปทุบ โอ้มันเปลือก
เหมือนก้านกล้วยไหม
พระเจ้าพี่เรา จะยืนช้างอยู่ใหญ่ในร่มไม้ละ เชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน
ไม่ก็นอน
ให้เป็นเกียรติยศ
เฮ้ยขยับมาทำไม
ไว้ในแผ่นดิน ที่จะได้ยุทธหัตถีกันแล้ว คนไทย รู้จักฝึกช้างหัดช้างไว้ทำการสู้รบมาเป็นเวลานานแล้ว ยามสงบ ก็ใช้เป็นพาหนะบรรทุกสัมภาระไปตามถิ่นทุรกันดารไกลๆแต่ยามศึก ก็จะถูกเกณฑ์มาบรรทุกเสบียงอาหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ กระบวนช้างศึกในกองทัพช้าง ดูทรงไว้ซึ่งพลานุภาพที่น่าสะพรึงกลัว แต่กลับสง่างามเป็นที่สุด สมัยก่อนกรมช้างเป็นกรมใหญ่สังกัดพระกลาโหมเข้าทำการรบ ปกติช้างเหล่านี้จะมีอาการซับมันอยู่เนืองนิด จึงเหมาะแก่การนำเข้าบุกทำลายข้าศึกให้พินาศไป แม่ทัพนายกอง โดยเฉพาะองค์พระมหากษัตริย์ในยุคก่อนๆนิยมทรงช้างออกศึก ออกรบด้วยพระองค์เอง จึงเกิดมีการรบบนหลังช้างระหว่างแม่ทัพต่อแม่ทัพพระมหากษัตริย์
ไหน อันไหน
ต่อพระมหากษัตริย์อย่างมีเกียรติยศสมวิสัยชาติชายชาตรี
นอนหลับ
กระต่ายเลยอ่ะ
การยุทธบนหลังช้างนี้เอง
นอนหลับเนี่ย
ที่เรียกว่า ยุทธหัตถี
เอา
ตบมือหน่อย
การศึกสงครามในทัพช้าง
แก้หมดละ
ไม่มีริ้วกระบวนพระคชาธารอันงดงามดังเนรมิต
ไปอีกอ่ะ เอาเลย